นี่นะ ตอนนี้ที่ไม่พอยืนนะ หางแถวต้องโค้งเข้ามาเลยนะ
ที่นี่ขายสองถังที่เพชรขายสามถัง
อ๋อ
ที่เพชรหนักกว่านี้ ที่เพชรที่เพชรมัดยางเองครับที่นี่ทอนตังเอง
โอเค กำลังนวดเลยนะ มาทำกันใหม่ๆเลยเนาะ
ครับผมทำใหม่ตลอดทุกกระทะครับ
ทำใหม่ตลอดเลยนะ วันนี้จัดมากิโลเนี่ยปลา
วันนี้ทำมาเป็นกระทะครับ
กระทะนะ
เก้ากระทะ
เก้ากระทะนะ โอ้
เก้ากระทะเลิกครับ
พ่อค้ากระทะหนึ่งประมาณกี่ถุงครับผม
กระทะละประมาณนี้
ปลาที่ใช้นี่เป็นปลาอะไรครับผม
เป็นปลากายผสมปลากะทิก็คั้นเองบ้านทำลงมะพร้าวครับ
โอ้
แล้วก็พริกแกงก็ทำเอง
สุดยอดเลย ทำเองหมดเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มีแฟรนไชส์ไหมพ่อค้า ตอนนี้เริ่มจะเดือดแล้วนะ
ใช่
อืม ถ้าเดือดผักแกงก็คนรอนะฮะ เดือดผักแกง
สูตรเราไม่เหมือนใครพี่ทำเองทุกอย่าง
ทำเองทุกอย่างเลยนะ
เขียวหวาน
ร้านนี้ใส่นมด้วยนะ ไม่ธรรมดาเนี่ย
ใช่ครับ แป๊บเดียวนะ
ขนมจีนขายไงพ่อค้า
ขายอันละสิบบาทจ้าได้แล้วครับได้
ได้แล้วนะ
เราเช็คมะเขือหน่อย มะเขือนิ่มนิดๆเราใช้ได้แล้วเพราะเดี๋ยวมันจะไประอุในนี้อีก
ถูกต้อง
หัวกะทิพี่
อ๋อเป็นหัวกะทินะ โอ้แถวยาวเหยียดครับผม เป็นไงรสชาติเขาเป็นไง ไฮ
ยอดมะพร้าวจะมีสามส่วนครับ
ไฮไลท์เลย
ใช่ไม่มีถุงข้างหลังนะครับ ตังใส่ด้านหน้าเลยครับตอนตังเองเลยครับไม่ต้องรอนะครับ ออกมาละสามล้านนะครับออกอยู่สี่จังหวัดแม่กลองราชบุรีแล้วก็เพชรบุรีสมุทรสาคร
มาดูกันครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ณ ขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดสามแยกกระทุ่มแบนครับผม วันนี้อยู่หน้าร้านชอแกงเขียวหวาน ลูกชิ้นนะครับ ตอนนี้คนก็ต่อแถวกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
พี่ขยบมายืนตรงนี้นะอ่าพี่ขยบตามมาพี่ยืนตรงนี้มันก็ไปนู่นเลย อ่า ขอบคุณครับพี่
พ่อค้าสวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คนรอเพียบเลยนะ
อ่าพี่จ๋า ขอบคุณครับ ผมขอโทษพี่พี่กี่ถุงพี่ได้ถุงเดียว
นี่นะ ตอนนี้ที่ไม่พอยืนนะ หางแถวต้องโค้งเข้ามาเลยนะ
ตรงนี้เป็นซอยนะพี่ขอเดินหน่อยพี่ ขอบคุณครับ หลายร้านหลายร้าน แป๊บเดียวนะครับครับผมครับ พี่ตอนเลิกนะ แม่ค้าแม่ค้าเสียบกระทะนะ กระทะสุดท้ายเอาไว้ให้แม่ค้า
เห็นกำลังนวดเลยนะ มาทำกันใหม่ๆเลยเนาะ
ครับผมทำใหม่ตลอดทุกกระทะครับ
ทำใหม่ตลอดเลยนะ วันนี้จัดมากิโลเนี่ยปลา
วันนี้ทำมาเป็นกระทะครับ
กระทะนะ
เก้ากระทะ
เก้ากระทะนะโอ้
เก้ากระทะเลยครับทำเป็นพี่จ๋า พี่อย่าปิดซอยนะ
พ่อค้ากระทะหนึ่งประมาณกี่ถุงครับผม
กระทะละประมาณยี่สิบห้าถุงครับ
ยี่สิบห้าถุงนะเก้ากระทะ
ยี่สิบถุง
ปลาที่ใช้นี่เป็นปลาอะไรครับผม
เป็นปลากายผสมปลายี่สกครับตีเองครับ
ปลากายนะอืม
ใช้ปลาสด
ตีเองเลยใช่ไหม
ใช้ปลาสดกะทิก็คั้นเองบ้านทำโรงมะพร้าวครับ
โอ้
แล้วก็พริกแกงก็ทำเอง
สุดยอดเลย ทำเองหมดเลยนะโอเคเลย
ใช่ครับ แกงซื้อเครื่องมาจากเบียร์นครเครื่องบดนคร
อืม
ใช่ได้สูตรมาด้วยก็จะเป็นสูตรของแกงใต้แหละครับ
อืมแล้วขายที่นี่วันไหนกันบ้างอ่ะ
ขายแค่วันนะขายแค่วันศุกร์ครับพี่
วันศุกร์กี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ วันศุกร์มาประมาณสี่โมงผมมาประมาณสี่โมง ขายถึงประมาณสองทุ่มครับทุ่มครึ่งก็หมดแล้วครับทุ่มเดียวก็หมดแล้วครับ
อืม แล้วที่อื่นมีไหมบอกไปเรื่อย
มีครับมี ออกวันละสามร้านครับวันนี้มียกกระบัด
ๆอ่าฮะ อ่าฮะ
มีตลาดมุมตึกแล้วก็มีตลาดนัดอุดม
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ ก็จะลงแถวดำเนินซะเยอะลงสี่จังหวัดครับ
อืม สี่จังหวัดเลยเนาะ
มีแม่กลองลาดลีเพชรบุรีแล้วก็ สมุทรสาคร
โอเค
จ้ะสี่จังหวัดถ้าเกิดเป็นลูกค้าเขาจะรู้ จะรู้ว่าผมลงที่ไหนบ้าง
แล้ว แล้วอย่างนี้มีแฟรนไชส์ไหมพ่อค้า
กำลังจะปล่อยครับสั่ง
กำลังจะปล่อยนะ
สั่งโต๊ะไปแล้วน่าจะประมาณต้นเดือนหน้าครับ
อืม อืมแล้วแฟนหญิงมีไหมแฟนหญิงมีไหม
ปล่อยเพิ่ม ไม่
มีนะ
แฟนเป็นผู้หญิงแน่นอน
โอ้ยังมีนะไม่มีไม่ได้นี่ออกกล้องนะเดี๋ยวมีเรื่อง
ครับผม ครับ มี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 
มีนะโอเค
ไม่ได้เดี๋ยวโดนแม่บ้านทุบ
กระทะหนึ่งประมาณกิโลพ่อค้า
กระทะหนึ่งใช้ปลาประมาณเกือบสามโลครับสองโลเจ็ด
สองโลเจ็ดนะอืม
ครับผม นี่สายเดียวผมมีผมมีสี่สายยุบไปแล้วสายหนึ่งโควิดลงลูกน้องออก
อ่ะฮะ อ๋อ
ก็เลยเหลือสามสายครับ
โอเค
สามสาย สามสายงานกำลังจะเพิ่มปล่อย
แล้วนี่มาคนเดียวเหรอเนี่ย
มาคนเดียวครับ
โอ้ศิลปินเดี่ยวเลยทีเดียว
คนเดียวร้านผมเป็นร้านเดียวครับที่ลูกค้าทอนตังเองใส่ถุงเอง
อืมให้
ถ้าไปขายเพชรบุรีก็มัดหนังยางเอง
อ๋อ
ครับแต่ว่าไกลมากเพชรบุรี
โอเค แล้วกลับไปนับตังค์เป็นไงบ้างคนเหลือครบไหม
ครบครบมั่งไม่ครบมั่งตาม
ครบมั่งไม่ครบมั่งนะอืม
ครับผม ยอมรับเลยว่ามีบ้างไม่ครบแต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียส
ไม่ต้องซีเรียสเนาะ
ครับผมเรื่องเงินเรื่องเล็ก เราเราต้องการให้ลูกค้ากินของอร่อยครับ
โอเค
ว่ายังไง อ่า
ตอนนี้เริ่มจะเดือดแล้วนะ
ป้าใจเย็นป้าเยอะ
อืมถ้าเดือดกว่าแกงก็คนรอแหละฮะเดือดกว่าแกง
เดี๋ยวผมจัดการ คิดไปแล้วในหัวผมจัดคิวแล้ว
นี่ลง YouTube ป่ะ
ใช่จะเป็นสายเชียร์ร้าน
ดูช่องไหนมาคุณยาย
ยูยูทูบ
ช่องอะไรฮะ
ไม่รู้ว่ามันเป็น YouTube
อืม สำหรับเพื่อนๆที่เลิกงานแล้วก็อย่าลืมมานะแวะมันกันได้ครับผม
สูตรเราไม่เหมือนใครพี่ทำเองทุกอย่าง
ทำเองทุกอย่างเลยนะ
เขียวหวานเหมือนกันแต่ไม่โหไม่มีสำนักไหนสู้นี่ได้แน่นอนครับ เราได้เปรียบด้วยครับบ้านผมทำโรงมะพร้าวเป็นทุนอยู่แล้ว
โอเค ร้านนี้ใส่นมด้วยนะ ไม่ธรรมดาเนี่ย
ใช่ครับ แป๊บเดียวนะ
ขนมจีนขายไงพ่อค้า
ขายอันละสิบบาทจ้า
สิบบาทนะ
ครับขายเป็นอันไม่ได้ขายเป็นเข่งจะไม่เหมือนร้านอื่น
อ๋อ
ถ้าขายเป็นเข่งมันชนกันในตลาดเยอะ
อ๋อ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะ
ครับผม
ถ้าเดือดช้าวันนี้เดี๋ยวจะโดนลูกค้าเดือดเอา
ใช่ครับผมได้แล้วครับได้
ได้แล้วนะ อืม
เราเช็คมะเขือหน่อย มะเขือนิ่มนิดๆเราใช้ได้แล้วเพราะเดี๋ยวมันจะไประอุในนี้อีก
ถูกต้อง
มะเขือนิ่มนิดเดียวใช้ได้แล้ว
อืม
หัวกะทิพี่
อืมเป็นหัวกะทินะ
นี่หัวกะทิที่เอาไว้โรยขน้มเอาไว้โรยอะไรพี่นั่นแหละ
โอ โอ้ นี่
บ้านผมเอามาโรยแกงเลยพี่
แสดงว่าเรียนเก่งอะหัวกะทิ
ที่หนึ่งก็แล้ว
ที่หนึ่งนะ ที่สองไม่ไหวนะ
สองไม่ไหว เราต้องลงต่อเลยพี่ไม่งั้นไม่ทัน
อืม ไม่ทันนะ
ไม่ไม่ทัน ลงต่อเลย
โอ้นี่ ขนมาหลายถังเลยเนี่ย
ครับนี่ที่นี่ขายสองถังที่เพชรขายสามถัง
อ๋อ
ที่เพชรหนักกว่านี้ ที่เพชรที่เพชรมัดยางเองครับที่นี่ทอนต่างเอง
โอเค
เรือกะทินี่ใช้มะพร้าวใต้อย่างดีครับ มะพร้าวพัทลุง
โอ้ แถวยาวเหยียดครับผม นี่ขายหรือว่าแจกคะเนี่ย มารอกันเนี่ย ลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมฮะเนี่ย
ทุกค่ะ
ทุกครั้งเลย โอ้ เป็นไงรสชาติเขาเป็นไง
ก็อร่อย
อ อร่อยนะ ถ้าไม่อร่อยไม่มาต่อเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับผม
ครับโอ้
ป้าก็ขายของ
เจ้ามาจ๋าเพชรยิ่งกว่านี้อีกเพชรขายดีมาก เขาแก่เรือมาช่วยมัดยางอ่ะ เขาแก่เรือ ลงแน่นอน พี่กี่ถุงครับพี่เสื้อเทาจ๋า ไม่มีคิวเล็กเลยพี่ แป๊บนึงแป๊บนึงป้าจ๋ารู้เรื่อง สามนะ
แม่รอนาน
ของป้ากี่ถุง
รอรอรอนานเลยไปละ
ขอบคุณคุณลูกค้าครับ
ขอบคุณครับ หยิบถุงแล้วหยิบถุงข้างหลังนะครับ ตังใส่ด้านหน้าเลยครับทอนตังเองเลยครับไม่ต้องรอนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองนะจ๊ะ
ครับผม
<laughs> นี่ร้านแรกเลยได้ไม่เคยเห็นเนี่ย
คิวได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดียว ไม่ใช่หรอกแก แก
เอาสามนะน้อง
แกบ่นเยอะรู้เรื่องครับ แป๊บเดียวนะ
สามถุงเอาแต่มะพร้าวอย่างเดียวค่ะ
สามถุงไม่เผื่อนะครับใจเย็น พี่ด้านซ้ายแป๊บนึงนะครับ ขอเคลียร์ด้านหน้านะ แป๊บเดียว โอเค พี่กระถุง
ถุงนึงไม่เอามะเขือ
ถุงหนึ่งไม่เขือ สิบไปชิ้นหนึ่งนะพี่นะ
นี่นะคะ
ครับพี่ขอบคุณครับ ของแท้แน่นอนครับชอแกงเขียวหวานครับ ปลาตีเองพี่ทำเองพริกแกงปั่นเองครับ ทำเองทุกอย่างจ้า
กระเด็นลงมาข้างล่าง
พี่จ๋าไม่เขือพี่กี่ถุงเดี๋ยวพึ่งก่อนแป๊บนึงพี่อันนี้ไม่เขือพี่มาใส่นี่รัดมาเลย พี่ถุงนี้ขาดถุงหนึ่งใช่ไหมพี่ ขาดถุงหนึ่ง
สามถุง
ขาดอีกสองถุง
ของพี่ผสมมาเลยนะน้อง
พี่อย่าเพิ่งพูดนะแป๊บนึงพี่ผมดู แป๊บเดียวพี่
สามถุง
ขอบคุณครับ อีกถุงหนึ่ง
ขอโทษค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ใส่ถุงเองเลยขอบคุณครับ รอช้าหน่อยน้องขอโทษนะพี่นะ
กี่บะกี่ถุงอะ
พ่อค้าขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละสี่สิบจ้า
ถุงละสี่สิบนะ
ครับผมขายแยกจากขนมจีนอันละสิบบาท
อืม โอเค
ไม่เอาก็ได้ ไม่บังคับ
ไม่บังคับนะ
ไม่บังคับครับ พี่กี่ถุง
สามจ้ะ
ไม่เขือ
เอาปนมาเลยค่ะ
อ่าโอเคปนได้นิดหน่อยนะ
นี่นะคะตัง
โอเคจ้ะพี่จ๋า
ยี่สิบสามบาท
อืม
พี่ตามถุงแถมขนมจีนหนึ่งพี่ พี่ด้านหลังพี่แป๊บนึงนะพี่นะไม่เกินชั่วโมงพี่ ยอบยอบแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไปอีกชั่วโมงหนึ่งแล้ว
แป๊บเดียวนะจ๊ะ
พ่อค้าก็หล่อด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับขนมจีนแถมนะพี่
อ๋อพี่เอาไปแล้ว
นี่กี่ถุง นี่กี่ถุงจ๊ะ
สามถุงค่ะลูกนี่ไงตาม
ขนมมะเขือได้เนาะ มะเขือน้อยหน่อย ยอดมะพร้าวได้นะพี่ ใจมะพร้าวกรอบๆหวานๆเลยนะ พี่ยังขาดอยู่นะ
ไงเขาให้ทอนตังค์เอง จ้ะเดี๋ยวยังไม่ได้
ตามถุงแถมขนมจีนเหมือนเดิม ได้เลย เดี๋ยวหาผมโกหก
ทุกอย่างขนมจีนสองถุง
ครับผม แกงหนึ่งหนมสอง
ค่ะ
ครับผมดูแลตัวเองเลยพี่
ถุงเดียวค่ะขนมจีนถุงนึงนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับผม ใจมะพร้าวพี่กรอบๆหวานๆ ไม่ใช่เสี้ยนแน่นอน
สำหรับเพื่อนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มี ให้ดูกันสามช่องทางนะทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ครับผม
ครับผม
พิมพ์เข้าไปเลย R Hlong Foody นะ
ครับ
เจอแน่นอน
จ้ะขอบคุณครับ
หนึ่งหนึ่งถุงขนมจีนสอง
รู้เรื่อง
วันนี้ไฮไลท์เลยนะเราจะเติมหัวกะทิทุกถุงเลยเนาะ
ครับผม ต้องเติมไหม
ที่บ้านทำกะทิเองอย่างว่า
ที่บ้านที่บ้านขายมะพร้าวเลยครับ
อืมนี่ได้เปรียบกันเลย
ทำลงได้เปรียบ ใช้มะพร้าวใต้อย่างดี ครับผมไม่ไม่ใช้มะพร้าวบ้านนะครับใช้มะพร้าวใต้
นะ ถุงละเท่าไหร่คะ สี่สิบ
ตัวนี้ของเรานี่มันเป็นอะไรนะไอ้ ยอดมะพร้าวไง
ยอดยอดมะพร้าวจ้ะใจมะพร้าวนี่แหละ
อืม
ยอดมะพร้าวจะมีสามส่วนครับ
ไฮ ไฮไลท์เลย
ใช่อันนี้เป็นใจ
ตัวนี้ส่วนไหน
จะเป็นใบใจเสี้ยนข้างล่างที่หั่นซิกแซกซิกแซกอันนั้นอันนั้นเขาเรียกเสี้ยน
อืม อ่าแล้วจุดส่วนนี้ฮะ
ใจมะพร้าวอยู่ตรงกลางครับ
ใจเลยนะโอ้ยมีหน้าได้ใจลูกค้าไปเต็มเต็มเลย
ขอบคุณครับ ว่าเปิดลงยอดมะพร้าวอยู่
อืม
ได้เปรียบหลายๆอย่าง กี่ถุงจ๋าสองถุงครับพี่นะ
นี่กระทะนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะ
ครับพี่ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันนะ นี่แค่ตักอย่างเดียวก็ไม่ทันแล้ว
ไม่เคยทันเลยพี่ สองถุงพี่จ๋า เนี่ยร้านแฟนผมยิ่งกว่านี้อีกนะเพราะผมโหดนะ
อ๋อ อ๋อ
แฟนผมโหดกว่านี้อีก
อ๋อ
แฟนผมขายสิบสี่กระทะครับ
อืม ไม่ธ
คิดดู
ไม่ธรรมดา
จะจะจะมากกว่าผมเท่าไหร่
ไม่เป็นไร ให้เขามากฝ่าดีแล้วเดี๋ยวมีเรื่อง
เข้าใจครับ เขาเป็นผู้หญิง
อืม เชื่อเมียนี่ได้ดีทุกคน
ใช่ครับ
อืม สุดยอดเลยทีเดียว
ใครๆก็พูดเช่นนั้น
สามถุงค่ะ
สามถุงนะครับ
ตลาดคุณนายมีสโอ้ ขออภัย ตลาด ตลาดสามแยกกระทุ่มแบนเนาะ มีสองวัน วันศุกร์กับวัน
ตลาดมุมตึกครับ
มุมตึกนะ
ใช่ตลาดมุมตึกสามแยกกระทุ่มแบนใช่แล้วครับ
โอเค มีสองวันนะ มีวันอังคารกับวันศุกร์
ใช่จ้ะ
เป็นนัดตอนเย็นนะ
อ่า ร้อยยี่นะพี่ขนมจีนแถมหนึ่งนะพี่
นะคะ
เอาแบงค์พันนะพี่จ๋าต้องทอนเท่าไหร่ อ่าเก้าร้อยพี่จ๋าเอาแบงค์ห้าร้อยมา พี่ทอนเลยพี่อ่ารบกวน
บรรยากาศ
อ่าร้านของผมก็จะมีออกมาละสามร้านนะครับออกอยู่สี่จังหวัดแม่กลองราชบุรีแล้วก็เพชรบุรีสมุทรสาคร
แถวยาวยาวก็แกงเขียวหวานนี่แหละ
ฝากพี่ๆรบกวน
นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องแสดง
อุดหนุนด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเค
ว่า
วันนี้ขอบคุณมากนะสวัสดีครับ
เขียวหวานนี่ความ
ครับ
ผม
ถูกอกถูกใจ
ครับผม
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง
อย่างเดียว
เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ
หัวปลา
กับรายการมาดูกัน
ขาย
สวัสดีครับผม
รอแป๊บนะคะ
มาดูกันครับผม